ฮะตอน
ท่านอุเทนชนะกุลครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับพี่ถนอมและคุณฝนครับและก็
ค่
ครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ะ
ตัดสลับกลับเรื่องนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเอาเรื่องที่เมื่อกี้พูดค้างเอาไว้เดี๋ยวแล้วค่อยพูดใหม่นะครับปัญหาเรื่องที่ดินทำกินนะครับเอาเรื่องของคนที่ ไร้สิทธิ์ก่อนนะไร้สิทธิ์ก็คือไม่มีบัตรประชาชนนะครับคือไม่ได้แจ้งเกิดเลยไม่มีเอกสารใดๆเลยติดตัวเลยแต่พ่อแม่เป็นคนไทยเกิดอยู่ในประเทศไทยกับสองก็คือคนที่ ไม่มีข้อมูล
ค่ะ
มีหลักฐานเคยแจ้งเกิดแต่วันนี้ไม่มีบัตรพอจะไปเพิ่มชื่อก็เพิ่มไม่ได้
ค่ะ อืม อืม
เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคนะครับซึ่งกระทรวงพัฒนาสังคมเป็นเจ้าภาพหลักในเรื่องนี้ก็แก้ไขปัญหาเรื่องว่าคนไทยต้องไม่ไร้สิทธิ์เนี่ย
ครับ
ตกลงวิธีการแก้ปัญหาทั้งสองกรณีนี้ทำยังไงครับท่านอุเทนครับ
ครับนำเรียนท่านผู้ชมแบบนี้ว่าเรื่องนี้เป็น ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนกลุ่มเปราะบางที่มีปัญหาอยู่สองกลุ่มหลักๆนั่นก็คือคนที่ไม่มีสถานะที่เป็นคนไทยและไม่มีสถานะคือยังไม่เคยมีบัตรเลย กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เคยมีสถานะมาก่อนแล้วถูกจำหน่ายเข้าไปอยู่ในทะเบียนบ้านกลางของกรมการปกครอง ซึ่งเรื่องนี้9หน่วยงานนะครับ ไม่ใช่ว่าเจ้าแต่กระทรวงพม.นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะครับ แล้วก็สสส.กับอีก 7-8 หน่วยนะครับรวมกันทั้งสิ้น9หน่วยก็ได้ร่วมไม้ร่วมมือกันรวมทั้งภาคเอกชนด้วยนะภาคประชาสังคมนะครับอันนี้ใน9หน่วยนะครับได้ร่วมกันนะครับในการ แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนกลุ่มนี้ซึ่งมีกระบวนการอยู่7กระบวนการหลักซึ่งในแผ่นอินโฟที่ผมส่งให้กับทางรายการนั้นว่าถ้าพี่น้องผู้ที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนเนี่ยก็ไปดำเนินการตาม ขั้นตอน7ขั้นตอนเนี่ยนะครับก็จะได้ถึงแม้ว่าสุดท้ายท่านไม่สามารถพิสูจน์เป็นคนไทยได้ในทีเดียวก็สามารถที่จะได้เลข0ขึ้นมาตามกระบวนการ7ขั้นตอนนี้ซึ่งในส่วนของรายละเอียดอื่นๆว่าขั้นตอนนั้นแต่ละขั้นตอนเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็จะมีเป็นคลิปวิดีโอนะครับทั้งที่เป็น เรื่องราวของคนที่เคยได้รับตามกระบวนการนี้มาแล้วนะครับเป็นการสัมภาษณ์ก็จะเป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ขั้นตอนอื่นๆอีก3ขั้นตอนนั้นก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่จะ ให้สามารถเรียนรู้แล้วก็ไปดำเนินการตามขั้นตอนนั้นแล้วก็จะได้ผลนั่นก็คือท่านสามารถที่จะได้สถานะนะครับตามข้อมูลหลักฐานที่สามารถพิสูจน์ได้หรือแม้กระทั่งไปสู่เรื่องของการ ตรวจสารพันธุกรรมหรือว่าตรวจ DNA ด้วยนะครับอันนี้ก็นำเรียนท่านผู้ชมว่าหากท่านพบเห็นคนที่ประสบปัญหาเหล่านี้นะครับก็ให้เข้าสู่กระบวนการตามที่ผมได้กล่าวไปตั้งแต่เบื้องต้นครับ
ครับงั้นผมขอแยกเป็น3กรณีครับท่านผอ.อุเทนครับ
ครับ ครับ
ว่า ท่านรองครับขออภัยนะ
ครับครับ
ค่ะ
สามกรณีกรณีที่หนึ่งเนี่ยน้องฝนจำ2 3ไว้ด้วยนะเดี๋ยวพี่จะลืมนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
กรณีที่หนึ่งก็คือว่าคนที่เกิดในประเทศไทย
ครับ
แล้วก็บางคนไม่รู้เลยว่าพ่อแม่เป็นใคร
ค่ะ
ครับ
ซึ่งมีนะไม่รู้พ่อแม่เป็นใครมีคนเอามาเลี้ยงบางทีก็อาจจะเป็นต่างด้าวหรือเป็นใครก็ไม่รู้แต่
ใช่ค่ะ
ครับ
เกิดอยู่ในประเทศไทยนี่แหละ
ใช่ค่ะ
คนเหล่านี้จะมีโอกาสที่จะมีเอกสารทางราชการออกให้เพื่อเขาจะมีสิทธิ์ไหมครับกรณีนี้ครับท่านครับ
ครับ ครับครับอย่างกรณีแบบนี้เนี่ยครับถ้ามีการสืบสวนสอบสวนแล้วนะครับว่าถ้า ไม่มีเอกสารอะไรมีคนที่จะยืนยันอะไรได้ไม่มีคนที่จะเปรียบเทียบ DNA นะครับก็สุดท้ายก็จะได้เป็นบัตรเลขศูนย์ครับครับพี่ถนอมแต่นี้จะ
ยังไงก็ได้ใช่ไหม
เรียนแบบเนี้ยครับครับยังไงก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งอะครับ
ครับ
ครับ
อืม
บัตรเลขศูนย์เนี่ยก็คือขึ้นเราจะ1 2 3 4 5 6ใช่ไหมอย่างนี้นะท่านนะแต่นี้เขาก็ศูนย์ทีนี้ศูนย์เนี่ยมันจะมีสิทธิ์อะไรบ้าง
ใช่ใช่ใช่ครับ ณขณะนี้บัตรเลขศูนย์เนี่ยนะครับถ้าเป็น เบื้องต้นเลยนะครับก็ได้เรื่องของการสิทธิการรักษาพยาบาลครับ
ค่ะ
รักษาพยาบาลเนาะ
ครับ
อย่างน้อยที่สุดก็จะได้จุดเริ่มต้นตรงนี้แล้วก็มีการยืนยันตัวตนว่ามีตัวมีตนอยู่มีเอกสารที่ทางราชการออกให้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
มีข้อยกเว้นในการรักษาไหมคะหรือว่ารักษาได้เหมือนคนที่มีบัตรปกติอะคะ
รักษาได้เหมือนคนปกติทั่วไปครับ
เหมือนบัตรทองเลยใช้สิทธิ์เหมือน
เหมือนบัตรทอง
อืม
บัตรทอง
ใช่ครับครับ
ครับผมอันนี้กรณีที่หนึ่ง
เพียงแต่ว่ากระบวนการการเบิกจ่ายสำหรับคนกลุ่มนี้เป็นเรื่องของทางโรงพยาบาลที่จะเบิกจากเงินของ ก้อนไหนเท่านั้นเองครับส่วนพี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถรักษาได้ตามปกติครับ
ครับ ใครที่มีสถานะอย่างที่พูดกรณีที่หนึ่งนะ
ค่ะ
ครับ
มีรู้ว่าอยู่ในประเทศไทยแต่หาสืบค้นหาญาติหาพี่หาน้องไม่เจอหรือบางทีอาจจะเป็นคนต่างด้าวแต่เกิดอยู่ในประเทศไทยไม่มีเอกสารสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นจะกลับไปที่ไหนก็ไม่ได้ทั้งนั้นอ่ะก็อยู่
พิสูจน์ไม่ได้ ค่ะ
ครับ
ที่เนี่ยจะทำ
อืม
ครับ
ยังไงให้มีความเป็นตัวตนนะครับก็คือนี่แหละ
ครับ
บัตรเลขศูนย์
ก็ บัตรประชาชนหัวศูนย์นะครับ
อ่า
ครับ
ค่ะ
นี่กรณีที่หนึ่งกรณีที่สอง
ครับ ครับ
เคยแจ้งเกิด
ครับ
บางคนเนี่ยอย่างหลวงพ่อรูปหนึ่งที่จังหวัดกำแพงเพชร
ครับ
แจ้งเกิดสมัยก่อนเนี่ยแจ้งเกิดแล้วเขาออกบัตรเหลืองให้ใช่ไหมครับเหมือนใบเสร็จนะ
ค่ะ
ครับครับ
แล้วก็รอพอถึงครบกำหนด3 เดือนแล้วเขาไปรับบัตรประชาชน
อืม
ครับ
นะทีนี้หลวงพ่อเนี่ยพอถึงเวลาปั๊บเนี่ยแกก็ไปสอบรับเป็นราชการทหาร
อ่า
เป็นนักเรียนทหารเลยนะ
ค่ะ
ก็เลยไม่ทำบัตรประชาชนเขาใช้บัตรราชการ
ครับ
โอ
ครับ
พอออกจากทหารไปบวช
้
ก็ยัง
อ่า
ครับ
ไม่มีบัตรประชาชนก็ถือใบสุทธิพระ
อื
ครับ
ทีนี้พอถือใบสุทธิพระวันนี้ท่านบอกว่าท่านอยากจะไปทำบัตรประชาชนที่อำเภอ
ม
ครับ
ที่จังหวัดกำแพงเพชรพอไปถึงที่กำแพงเพชรบอกว่าทำให้ไม่ได้
อืม อืม
นะครับให้กลับไปโน้นบ้านเกิดแถวสระแก้วโน่นน่ะ
โอ้
สระแก้วปราจีนโน่นเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อย่างนี้ก็คือว่าเคยแจ้งเกิดเคยมีหลักฐานแต่ยังไม่มีบัตรนะ
ครับ
อืม
ครับ
ครับหรือคนแจ้งเกิดแล้วต่อมาก็ไม่ได้ทำบัตรหรือคนแจ้งเกิดเคยทำบัตรแล้วก็ปรากฏไปเกณฑ์ทหารไม่เกณฑ์แล้วก็หนีหนีแล้วก็ไม่ได้ทำบัตรยาวมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้แล้วก็ไม่มีบัตรประชาชน
ครับ
ทำไงกรณีที่สองนี้ครับท่าน
ครับครับอันนี้ก็เข้ากับกระบวนการของการรวบรวมเอกสารนะครับเอกสารหลักฐานทางราชการซึ่งอย่างกรณีที่พระที่ว่านี้นะครับก็เคยเป็นทหารสามารถนำสืบได้ว่าเกิดที่ไหนยังไงนะมีพยานบุคคลที่จะชี้ให้คำยืนยันได้อันนี้ อย่างง่ายผมง่ายกว่าวิธีการของการตรวจ DNA เลยครับ
ครับ
อันนี้ครับเป็นวิธีการที่ไม่ยากเลยครับอันนี้ก็เข้าสู่กระบวนการ7ขั้นตอนที่ผมว่าเนี้ยมันก็จะไม่ยากเลยครับ
ซึ่งอันนี้เขาก็สามารถที่จะไปที่ทีนี้เขาจะต้องไปที่ไหนให้ท่านทีเนี้ยจุดที่จะเขาจะไปเริ่มต้นเนี่ย
ก็คือ
ภูมิลำเนาณขณะนี้อยู่ที่ไหนก็ไปที่อำเภออย่างสมมติว่าอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับก็ไปที่อำเภอของกำแพงเพชรนะครับเพราะว่าณขณะนี้ทางกรมการปกครองเองเนี่ยโดยสำนักทะเบียนเนี่ยก็มีการซักซ้อมเรื่องนี้แจ้งไปยังก็ได้นายทะเบียนท้องถิ่นท้องที่ในทุกพื้นที่ด้วยเลยครับเพื่อเข้าสู่กระบวนการในการทำให้พี่น้องประชาชนกลุ่มนี้ครับอันได้เข้าถึงสิทธิ์ครับ
ครับ อันนี้แหละครับเป็นโจทย์ใหญ่เลยครับพอเข้าไปที่อำเภอทะเบียนอำเภอปั๊บบอกว่าให้กลับไปที่สระแก้วนู่นนะซึ่งก็
ครับ
อืม
ไม่มีใครอยู่แล้วที่นั่น
ค่ะ
นะฮะเหมือนกับว่าต้องไปหาญาติไปตรวจ
ครับ
DNA ซึ่งเหมือนกับว่าเป็นการสื่อสารกันในภาคปฏิบัติที่อาจจะยังคลาดเคลื่อนไม่เข้าใจ
อืม
ครับ
กันอยู่ไม่เป็นไรประเด็นนี้ฝากท่านอุเทนเพื่อตอกย้ำต่อไปนะท่านนะว่ามันมีปัญหาเรื่องนี้อยู่เนาะ
ครับ ครับ ครับครับครับ
กรณีที่ 3
ค่ะ
ครับ
นะครับกรณีที่3เกิดในประเทศไทยพ่อแม่เป็นคนไทยพี่น้องเป็นคนไทยพี่มีบัตรประชาชนน้องเกิดมาไม่ได้ทำหรือน้องเกิดมาได้ทำ
ครับ
พี่ทำพี่ไม่ได้ทำเพราะพี่เกิดก่อนพ่อแม่ก็เสียชีวิตไปหมดแล้วนะครับอันนี้จะต้องพิสูจน์ตัวตนว่าเป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่กันจริงไหมอันนี้คือกระบวนการที่ต้องตรวจ
ครับ ครับ ครับ
DNA ถูกไหมครับ
ครับครับใช่ครับคือกรณีแบบนี้ การไปถึง DNA นั้นหมายความว่า มันไม่สามารถที่จะนำสืบในเรื่องของเอกสารอื่นๆได้หรือว่าไม่มีคนยืนยันตัวตนแต่ถ้ามีการยืนยันตัวตนที่แน่ชัดชัดเจนแล้วก็ทางนายทะเบียนเขาเชื่อในข้อมูลตรงนั้นก็อาจจะไม่ถึงกับการไปสู่เรื่องของการตรวจ DNA ถ้าตรวจ DNA นี่ถือว่าเป็นกรณีสุดท้ายแล้วครับ กรณีท้ายๆเลยนะครับอันนี้ก็จริงๆแล้วถ้าเป็นมีลักษณะอย่างที่ว่านี้นำสืบเบื้องต้นต่อรวบรวมเอกสารข้อมูลทางราชการที่เรามีว่าอยู่ที่ไหนแล้วมีพี่น้องอะไรแบบนี้แล้วก็ผู้นำในท้องถิ่นในท้องที่เนี่ยสามารถยืนยันได้ว่านี่คนนี้เป็นพ่อเป็นแม่หรือว่าพ่อแม่เสียไปแล้วแต่ยังพี่มีน้องอะไรนะถ้าตรงนี้สามารถให้ข้อมูลที่เกิดความเชื่อมั่นได้ตรงนั้นก็อาจจะไม่ต้องไปสู่กระบวนการถึงกับการตรวจ DNA ครับ แต่ถ้ามันสุดท้ายจริงๆมันไม่ได้ยังไงก็สุดท้ายก็ตรวจ
ถ้าต้องตรวจ DNA ครับ
DNA ก็เป็นทางสุดท้ายเลยครับ
ครับทีนี้ส่วนใหญ่คนที่ไม่มีบัตรประชาชนเนี่ยคือส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่ลำบากยากจนนะท่านนะที่จะต้องไปตรวจ
ครับครับ
DNA เนี่ยต้องเสียกันทั้งค่ารถค่าเดินทางเป็นหมื่นนะครับท่านครับ
ครับครับใช่ครับใช่ครับ ทีนี้ถ้ากรณีแบบนี้ถ้าคนที่จะต้องเข้าสู่กระบวนการตรวจ DNA ณขณะนี้นะครับถ้าไปที่อำเภอแต่ละอำเภอก็มีก็แล้วมีโควต้าในการตรวจไม่มากอันนี้ก็สามารถติดต่อประสานกันกับทางหน่วยงานของกระทรวงพมนะครับหน่วยงานของกระทรวงพมได้ตรงนี้เราก็จะให้ความสนับสนุนช่วยเหลือในการมีช่องทางของการตรวจ DNA อยู่ถึงแม้ว่าบางทีว่าโควต้าที่ได้รับไปของอำเภอนั้นๆมันหมดแต่ที่อื่นมันยังเหลืออะไรเนี้ยเราก็จะประสานความร่วมมือเพราะว่าอันนี้เป็นการทำ MOU ร่วมกันนะครับของนิติวิทยาศาสตร์ด้วยครับทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ที่จะช่วยอำนวยความสะดวกในเรื่องนี้ครับ
ทั้ง3กรณีถ้าเขาไปที่จริงๆเนี่ยคนที่เขามีปัญหาแบบนี้เนี่ยเขาก็จะไปที่อำเภอหรือ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
เทศบาลใช่ไหมครับท่านครับที่
ครับ ครับ
เป็นคนออกบัตรเนี่ย
ครับ
ซึ่งที่ผ่านมาถ้าเขาไปแล้วเขาจัดการให้ได้มันก็จบไม่มีปัญหาแต่คนที่ไปแล้วกลับมาบอกว่าเขาไม่ทำให้
ครับ ครับ ครับ
อืม
พอเขาไม่ทำให้เราบอกว่าเขาต้องกลับไปที่อำเภอนะเขาก็บอกเขาไม่มั่นใจที่จะไปแล้วล่ะ
ครับ
ใช
เนาะเพราะไม่รู้ว่า
ครั่บ
เพราะว่า
ไปเจออะไรมาบ้าง
ครับ
ค่ะ
วันนี้ผมก็ต้องถามท่านอุเทนในฐานะท่านดูแลพัฒนาสังคมและสวัสดิการตรงนี้เนี่ย
ครับ
พม.ศูนย์ช่วยเหลือคนไร้ที่พึ่งเป็นที่พึ่งให้กับคนเหล่านี้ได้ไหมครับ
ครับ ได้ครับนะสามารถติดต่อนะครับไปที่ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งนะครับจังหวัดนะครับหรือว่าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะครับภายใต้สังกัดกระทรวงพม.ซึ่งจะเป็นตัวกลางที่จะเชื่อมประสานระหว่าง
ครับ
ผู้เดือดร้อนนะครับแล้วก็กับทางเจ้าหน้าที่นะครับซึ่งหลายรายหลายกรณีเนี่ยพอเจ้าหน้าที่ไปเป็นตัวกลางในการทำความเข้าใจนะครับเรื่องของการให้ข้อมูลอะไรเนี่ยก็จะ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับอันนี้เน้นนำเรียนพี่น้องประชาชนคนที่ประสบปัญหาไปติดต่อแล้วถ้าเกิดติดขัดประการใดอะไรเนี้ยก็ ไปตามที่ช่องทางที่ผมว่านี้ก็คือไปที่ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งในจังหวัดนั้นๆหรือว่าสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็เราก็จะอำนวยความสะดวกนะครับอย่างที่เมื่อกี้ที่พี่ถนอมพูดถึงว่าบางราย ทางอำเภอบอกว่าจะต้องเข้าสู่กระบวนการในการ ตรวจ DNA แต่ไม่มีนะครับไม่มีเป็นผู้มีฐานะยากจนเนี่ยทางกระทรวงพม.ก็จะมีเงินก็ได้ในการช่วยในการสนับสนุนในการ เรื่องของค่าเดินทางตรงนี้เงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้มีรายได้น้อยตรงนี้ครับในการช่วยอำนวยความสะดวกอีกทีหนึ่งครับ
อันนี้ก็เป็นการยืนยันนะที่ผมก็จะถามอยู่เสมอว่าเมื่อชาวบ้านเขาไม่มีทางออกเขาไร้ที่พึ่งแล้วรัฐเนี่ยโดยพม.เนี่ยเรามีศูนย์ช่วยเหลือคนไร้ที่พึ่งอยู่ก็แปลว่าถ้าไปที่นี่เขาจะได้รับการช่วยเหลือ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
แก้ไขปัญหาให้
ครับ
นะครับไม่ได้หมายความว่าพอไปถึงศูนย์นี้แล้วก็ยังพึ่งไม่ได้อีกปัญหา
อืม
ครับ
นี้ไม่เกิดนะท่านนะปัญหานี้ไม่เกิดเนาะ
ครับครับครับปัญหานี้ไม่เกิดครับเราจะประสานส่งต่อกันนะครับช่วยกันนะครับอย่างที่ผมนำเรียนว่า9หน่วยงานที่ผมพูดถึงนะครับมันมีทั้งภาคประชาสังคมด้วยก็คือแล้วก็มีการสสสด้วยนะครับตรงนี้ที่เป็นกลไกหลักนะครับสปสช.กรมการปกครองสถาบันนิติวิทยาศาสตร์มูลนิธิพัฒนาที่อยู่อาศัยองค์กรแทนนะครับอีกตามอินโฟนั่นนะครับพี่ถนอมครับครับครับ
ปัญหานี้ไม่เกิด ครับ ครับ ทีมงานขึ้นภาพที่ผมส่งไปใหม่ล่าสุดในไลน์กลุ่มของรายการเราทีนะที่ท่าน
ครับ ครับ
อันนี้เพื่อจะเป็นการยืนยันว่าศูนย์ช่วยเหลือคนไร้ที่พึ่งเนี่ยพึ่งได้จริง
ครับ
อืม
กรณีที่จังหวัดกำแพงเพชรที่มีคุณป้าท่านหนึ่งคุณเป็นคุณยายของเด็กนะ
ค่ะ
ครับ
ลูกสาวเนี่ยไปมีภรรยาเป็นคนมาเลเซียแล้วก็พากันไปอยู่มาเลเซีย
อ๋อ
แล้วก็ไปมีลูกอยู่ทางโน้น
ค่ะ
ครับ
พอมีลูกอยู่ทางโน้นแล้วก็ไปทะเลาะกันเขาเลิกกันก็ แม่ก็พาลูกกลับไทย
ค่ะ
ไอ้สามีก็อยู่มาเลเนาะพอพา
ครับ
อ๋อ
ครับ
ลูกกลับไทยแม่ก็ไปมีคนใหม่ก็ไปมีลูกใหม่ไอ้ลูกที่พากลับมาก็ไม่มีสถานะความเป็นคนไทย
อืม เออ
ไม่มีสถานะความเป็นคนไทย
ค่ะ
ทีนี้ยายเนี่ยคุณยายที่นั่งเห็นเนี่ยนะ
ค่ะ
จะทำยังไงอ่ะที่กำแพงเพชรเหมือนกันกรณีดังกล่าวเนี่ยจะทำยังไงที่จะให้ลูกเนี่ยได้เรียนหนังสือให้ลูกได้มีสิทธิในการรักษาพยาบาลให้ลูกได้เป็นคนไทยอ่ะเพราะแม่เขาเป็น
เออ ค่ะ ค่ะ
ครับ
คนไทยอ่ะเนาะ
ค่ะให้มีสิทธิ์เท่ากับคนไทย
ครับ
ก็ปรากฏว่าท่านผอ.ท่านรองอุเทนก็ได้ประสานทางพม.เนี่ยนี่ฝนเห็นไหม
ครับ
ค่ะเห็น
ที่เขาลงกันไปเป็นทีมชุดใหญ่อย่างนี้นะ
ใช่ ใช่คือคนที่
ครับ
มีปัญหาคือคุณแม่กับข้างๆเป็นลูกเขา
ครับ
ใช่ใช่
ลูกสาวนะนอกนั้นเป็นเจ้าหน้าที่หมดเลย
ครับ
เจ้าหน้าที่หมดเลย
ครับ
โอ
ครับ
้
ไปประชุมกันเป็นเรื่อง
ครับนั่นเป็น ครับเป็นทีมสหวิชาชีพหรือคือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เข้าไปร่วมกันเพื่อพิจารณาให้การช่วยเหลือที่เป็นทีมเลยนะครับในนั้นก็จะมีตม.ด้วยครับ
ครับ
ครับ
ซึ่งตม.ก็คือจะต้องประสานเพราะว่าเด็กคนนี้เด็กสองคนเนี่ยคือแจ้งเกิดที่มาเลเซีย
ค่ะ
ครับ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 
อ๋อ
เขาแจ้งเกิดถูกต้องของเขาอยู่แล้วพอเขากลับมาเนี่ยพ่อแม่เลิกกันเด็กไปไหนที่เนี้ยนะ
ครับ ครับ
ใช
อยู่พ่อวันนี้ต้องอยู่ในประเทศไทยแล้วจะอยู่ยังไงให้มันถูกกฎหมาย
ครับ
อืมใช่
ครับครับครับ
อันนี้ก็เจ้าหน้าที่ได้เจ้าหน้าที่ของพมเข้าไปช่วย
อันนี้ก็เป็นการยืนยันว่าศูนย์ช่วยเหลือคนไร้ที่พึ่งกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยนะฮะ
พึ่งได้จริง
ครับ
พึ่งได้จริงพึ่งได้ไม่ได้ผมไม่รู้ว่าท่านอุเทนต้องพึ่งให้ได้นะท่านนะผมพึ่งท่าน
เนาะ
ครับครับ
อยู่ทุกวันนะนะ
ครับครับยืนยันครับพึ่งได้ครับพึ่งได้ครับครับ
อ่า <laughs> เสียงแกดังฟัง
ครับ
พม.
ชัดนะ
พึ่งได้นะต้องตั้งชื่อนี้เลยนะท่านนะ
ใช่
ครับครับ
กระทรวงพัฒนาสังคมพึ่งพาได้ท่านเอาตรง
อ่
ครับ
นี้เป็นมอตโต้เลยถ้าเมื่อไหร่
า
ครับ
ค่ะ
ที่พึ่งไม่ได้เนี่ยก็ไม่เสียชื่อเลยอ่ะ
คือจริงๆนำ ครับนำเรียนพี่ถนอมและท่านผู้ชมว่าคือจริงๆแล้วพม.จะเป็นเหมือนกับตัวประสานกลางกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบางทีพี่น้องประชาชนเนี่ยซึ่งเป็นคนที่ขาดโอกาสแบบอยู่แล้วนะครับบางทีไปแล้วไม่ได้รับการติดต่อไม่ได้รับการอำนวยความสะดวกที่ดีอย่างนี้
ครับ
ภาคราชการเป็นผู้ที่จะช่วยประสานทำช่วยเป็นเหมือนผู้ช่วยประชาชนนะครับในการตรงนั้นในการที่จะติดต่อกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องบางทีประชาชนต้องเดินจากหน่วยนี้ไปอีกหน่วยนี้จากหน่วยนี้ไปเราก็เชิญทุกหน่วยมาร่วมกันมาประชุมทีเดียวกันอะไรแบบนี้แล้วก็ปัญหาอะไรก็จะได้แก้แบบเบ็ดเสร็จทีเดียวมันจะล่นระยะเวลาให้กับพี่น้องประชาชนล่นก็และลดค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนเป็นการอำนวยความสะดวกให้ประชาชนนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
นะก็อันนี้ก็ขอบคุณท่านมากนะครับจริงๆเรื่องนี้นะมันจะไม่เป็นปัญหามาถึงพม.หรือศูนย์ช่วยเหลือคนไร้ที่พึ่ง
ครับ
ถ้ามหาดไทยซึ่งเป็นฝ่ายทะเบียนเนี่ยดูแลเรื่องทะเบียนราษฎร์เนี่ย
อืม ค่ะ
นะครับ เพราะที่สุดแล้วเนี่ยไปทำกันยังไงมาก็ต้องกลับไปที่ฝ่ายทะเบียนของมหาดไทยอยู่ดีถูกไหมท่านอุเทนนะเพราะไปทำบัตรที่นั่นอยู่ดี
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าที่นั่นน่ะเป็นฝ่ายที่รับเรื่อง
ค่ะ
แล้วก็พอรู้ว่าครับเคสนี้โอเคสอบสวนทำได้ไปทำเรียบร้อยนะครับเกิดสิทธิ์
ครับ ครับ
เคสนี้นะครับดูแล้วสอบแล้วมันยังไม่มีที่ไปที่มามันจะต้องเข้าสหวิชาชีพจะต้องประสานอันนี้ก็ประสานกับพม.เสียเลยในพื้นที่แล้วก็นำไปสู่แก้ปัญหาเลยอย่าปล่อยให้เขากลั่บบ้านไปแล้วก็บอกว่าไม่เอาอะทั้งนั้นนะแล้ว
ใช
ครับ
ก็ได้แต่บ่นใช่ไหมครับซึ่งสุดท้ายคนเหล่านี้คือคนกลุ่มเปราะบางที่พม.จะต้องดูแลเขากลาย
อืม
ครับ
เป็นว่าเขาเข้าไม่ถึงใช่อีก
ครับ
อืม
นะครับได้ครับท่านครับเราจะเป็นข้อต่อแล้วก็เน้นย้ำตอกย้ำตรงนี้นะครับแล้วก็คุณผู้ชมที่มีปัญหานะถ้ายังไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนหรือไม่มีบัตรใดๆเลยไม่ว่าจะเป็นเกิดขึ้นในกรณีไหน
ครับ ครับ ครับ
ท่านไปที่อำเภอของท่านก่อนนะครับหรือเทศบาลที่ท่านอยู่ก่อน
ครับ ครับ
ถ้าไปแล้วนะครับถ้าไปแล้วเนี่ยพอเขาบอกว่าทำให้ไม่ได้เลยอยากกลับมาโดยที่เขาบอกว่าทำให้ไม่ได้อย่างนี้ทำไม่ได้
อืม ค่ะ
ถามว่าถ้าทำไม่ได้และทำอย่างไรถึงจะได้เพราะมันจะไม่มีกรณีไหนแล้วที่เขาจะไม่ทำอะไรให้คุณเลย
ถามต่อไป ใช
ครั่บ
ยกเว้นว่าเป็นคนต่างด้าวนะ
อ่า
ครับ
เข้ามาในประเทศไทยก็ผิดกฎหมายนะ
อย่างนั้นผิด
ครับ
แต่ที่เราพูดนี่คือคนที่เกิดในประเทศไทยถูกไหมครับท่านและไม่มี
กฎหมาย
ครับ
สถานะทางทะเบียน
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นคนต่างด้าวเข้ามาแบบ
อืม
เทาๆมาเนี่ยนะ
ผิดกฎหมายน่ะ
ครับ
อย่างนั้นไม่ต้องมา
นะ ไม่ได้ชัวร์
ครับครับ
ค่ะ
ได้ครับท่านอุเทนครับขอบพระคุณอย่างสูงครับท่านครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะท่านอุเทนชนะกุลนะคะ
ครับครับ ครับ
ท่านรองอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะคะ